วันนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรภูมิภูเบศรตำบลบางเดชะจังหวัดปราจีนบุรีกันนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสมุนไพรที่รวบรวมองค์ความรู้ ภูมิปัญญาไทย การแพทย์แผนไทย ที่นี่ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ศึกษาสมุนไพรเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งการอนุรักษ์ พัฒนาต่อยอด ภูมิปัญญาไทยให้ก้าวทันยุคสมัยอีกด้วยค่ะ
ดูกันว่าที่ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรภูมิภูเบศรแห่งนี้มีอะไรให้เราชมบ้าง
และน่าสนใจขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
เช่นขมิ้นเนี่ยก็จะให้สีเหลืองอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพร
นี่เขามี QR code ให้สแกน
ในส่วนบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของสวนสมุนไพรภูมิภูเบศรนะคะ ที่นี่เนี่ยจะรวบรวมพันธุ์สมุนไพรมากมายหลายชนิดทั้งสมุนไพรใกล้ตัว สมุนไพรหายากและสมุนไพรที่ใช้ในตำรับยา แต่ละต้นเนี่ยก็จะมีป้ายบอกชื่อสรรพคุณและวิธีใช้เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยได้เรียนรู้จักของจริง แล้วก็จะมีเป็น QR code นะคะ ไว้สำหรับสแกน ก็จะมีข้อมูลสรรพคุณชื่อวิธีใช้นะคะ ที่สามารถเซฟไว้ใช้ในโอกาสต่างๆ ได้ค่ะ
สวัสดีครับหนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะครับศูนย์บางค้าสาขาวิชาการสอนสังคมศึกษาครับ
อยากจะสอบถามคร่าวๆเกี่ยวกับ สมุนไพรภูมิภูเบศร
ครับ
ค่ะสมุนไพรภูมิภูเบศรก็จะมีเพื่อให้เรียนรู้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าให้ไปเหมือนไปปักชำ
อ่า
หรือไปปลูกเราไม่ได้ขายเราเป็นศูนย์การเรียนรู้สมุนไพร แล้วทีนี้มันจะมีให้ดูว่าอย่างเช่นฟ้าทลายโจรหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็จะมีบาร์ตามนี้แล้วก็แบ่งตามกลุ่มโรคกลุ่มอาการตามตรงนู้นไปดูด้วยกันไหมตามกลุ่มโรคกลุ่มอาการ
ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเรือนจำลองครัวเรือนนะคะ ซึ่งแสดง ถึงสมุนไพรพื้นบ้านที่คนไทยใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นขิงข่าตะไคร้นะคะ และอีกหลายชนิด สมุนไพรเหล่านี้มักอยู่ใกล้ตัวเราใช้ได้ทั้งในอาหาร การดูแลสุขภาพและบำรุงร่างกาย ถือเป็นสะท้อนถึงวิถีชีวิตแบบไทยที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติ และใช้สมุนไพรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ค่ะแล้วก็ขึ้นมาที่เรือนไทยเรือนปัญญาของหมื่นชำนาญแพทยานนท์หมอพลอยแพทยานนท์นะคะ ที่ภายในเรือนมีการออกแบบให้มีหน้าต่างหลายบาน เพื่อการระบายอากาศที่ดีตามภูมิปัญญาการสร้างบ้านแบบดั้งเดิม ภายในเรือนจะจัดแสดงประวัติการแพทย์แผนไทยตั้งแต่ตำรับยาดั้งเดิม เครื่องมือรักษา ไปจนถึงบทบาทของแพทย์แผนไทยในปัจจุบัน ผู้มาเยือนจะได้สัมผัสเรื่องราวของหมอไทยในอดีต ผ่านของจริงและสื่อจัดแสดงที่เข้าใจได้ง่ายเราก็จะเห็นสมุนไพรชนิดต่างๆ รวมไปถึงเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอไทยใช้ในพิธีเรียกขวัญบูชาครู รักษาโรคเพื่อเสริมจิตใจและความศรัทธาในการรักษาแบบโบราณ การรักษาแพทย์แผนไทยไม่เพียงแต่นำพืชผักมาทำการรักษา ยังมีการนำหนังสัตว์กระดูกสัตว์และดีสัตว์มาใช้ในการรักษาอีกด้วย
มันจะเป็นเฉพาะกลุ่ม หรือว่าแบบชุมชนแถวเนี้ยเขามีส่วนร่วมในการพัฒนา
จริงๆแล้วชุมชนแถวเนี้ยก่อนที่จะมีภูมิภูเบศรเขาจับสมุนไพรมาเป็นยาอยู่แล้ว แล้วพอมามีภูมิภูเบศรปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่นี่เป็น
อ๋อแสดงว่าชุมชนก็มีการใช้สมุนไพรอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้มีอะไรแนะนำ
ยาดมค่ะ
ยาดมไปเชิญเลยครับ
เมื่อเข้าใจสมุนไพรแล้วที่นี่ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้ลงมือทำจริง ทั้งการปลูกสมุนไพร การทำน้ำมันหอมระเหย ยาดม ยาหม่อง เครื่องดื่มสุขภาพ และการทำผลิตภัณฑ์สุขภาพแบบง่ายๆ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และยังมีการจำหน่ายขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่สะท้อนให้เห็นถึงการนำภูมิปัญญามาต่อยอดในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และอีกหนึ่งที่ที่ไม่ควรพลาดในภูมิภูเบศรคือร้านอาหารหลวงเล็กร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่คัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรไทย ออกแบบให้ทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ เช่น แกงเลียงสมุนไพร น้ำสมุนไพรสด และเมนูตำรับสมุนไพรโบราณ ที่สะท้อนแนวคิดการนำสมุนไพรมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างกลมกลืน ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรภูมิภูเบศรไม่เพียงเป็นแหล่งเรียนรู้ แต่เป็นพื้นที่ที่สืบสานภูมิปัญญาไทย ให้คงอยู่ทุกโซนในศูนย์แห่งนี้ สะท้อนให้เห็นคุณค่าของสมุนไพรไทยในทุกมิติ ตั้งแต่การเรียนรู้การพัฒนาไปจนถึงการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมและสัมผัสด้วยตนเอง แล้วจะรู้ว่าสมุนไพรไทยใกล้ตัวและทรงคุณค่ากว่าที่คิดค่ะ